ตะลุยไอเดียในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม ยี่สิบ แบบ ยี่สิบ ไอเดีย การทำรั้วไม้ไผ่ หรือการดีไซน์รั้วไม้ไผ่ที่สวยงามกันนะครับ ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่า ไม้ไผ่นั้นเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นในตัว ทำให้แข็งแต่ไม่เปราะไม่แตกหักง่ายสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายในบางที่ก็นิยมนำมาทำรั้ว แต่หากเราจะตัดไม้ไผ่มาทำรั้วแบบตรงๆเลยนั้นจะทำให้ไม้ไผ่ไม่แข็งแรงและมีอายุการใช้งานที่น้อยหรืออาจจะผุพังได้ แต่มันมีเคล็ดลับในการทำอยู่ว่า สำหรับการเตรียมไม้ไผ่ เพื่อมาทำรั้วนั้นเราควรนำไม้ไผ่ไปแช่น้ำเปล่าประมาณสามวันหรือแช่น้ำเกลือประมาณหนึ่งวันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับ หลังจากนั้น นำไม้ไผ่ที่เราแช่น้ำหรือแช่น้ำเกลือมาทำการรมควัน ต่อด้วยการตากแดดให้แห้งอีกทีเพื่อป้องกันปลวกและมอดที่จะมากินไม้ไผ่ของเรานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณเหลือหลังจากเราทำรั้วเสร็จให้เพื่อนๆเคลือบแลกเกอร์ เพื่อดูสวยงามและลายไม้ก็จะดูเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปชมรั้วไม้ไผ่สวยๆกันต่อเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ยี่สิบ แบบ ยี่สิบ ไอเดีย ของรั้วไม้ไผ่สวยๆที่ตะลุยไอเดียนำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตะลุยไอเดียให้กระผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ